สวัสดีครับผมนายปรีชัยนามสิมมานะครับ มีจุดประสงค์ที่จะตั้งกองพระป่านะครับร่วมกับทางวัดสวนสวยร่วมกับชาวบ้านนะครับเพื่อจะเอาเงินมาพัฒนานะครับสมทบในการซ่อมฝายเสลียงแห้งนะครับแห่งนี้ที่ทรุดตัวพังลงแล้วก็จะปรับภูมิทัศน์แล้วก็ทำฝายเล็กอีก3ฝายแล้วพร้อมที่จะสร้างตลาดนะครับเป็นตลาดชุมชนแล้วก็ทางลงน้ำพร้อมกิจกรรมเล่นน้ำ ซ่อมฝายพร้อมกับปรับภูมิทัศน์ ศาลาตลาดริมน้ำพร้อมกับทางลงแพ ฝายกั้นน้ำจุดเล็กๆ3จุดนะครับก่อนจะมาถึงฝายใหญ่ ครับและนี่คือวัดสวนสวยนะครับหมู่ที่2ตำบลหนองแม่นาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาท่านเจ้าอาวาสที่วัดนะครับเพื่อไปปรึกษาเรื่องพระป่ากองทุนเพื่อซ่อมแซมฝายครับ ครับและนี่สิ่งที่จะทำนะครับในการทอดพระป่าเพื่อพัฒนาชุมชนในหุบเขาหมู่บ้านเสลียงแห่ง3อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้นะครับงบประมาณที่ผมตั้งไว้ในการตั้งกองพระป่าตอนนี้ก็3 4 5 6 7 8 9นะครับ3,456,789 บาทก็ร่วมกันสมทบนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็จะเอาไปใช้ทางวัดนะครับ 10% เอาไปพัฒนาวัดสวนสวยแล้วแต่ทางวัดจะสร้างสิ่งไหน ขอบคุณครับสำหรับท่านใดที่ต้องการช่วยเหลือให้ชุมชนลุกขึ้นมาสู้แล้วทำได้สำเร็จนะครับก็ 0857312875 อินทรีย์ปีชัยเขาค้อเครือข่ายขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากชุมชน สู้ๆครับ